Forget the decay and the endlessness of all of our mistakes. Forget all the blame and the
เฮ้ย ช่วงนี้เบื่อๆจริงๆเลย แม่ โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกท่านอีกแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังอยู่กับรายการ Suvit TV รายการคนที่ดูคลิปเราอยากเล่นนะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกมอนิเมะ18 บวกอีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้กับผมก็จะมา cast เป็น part เช่นเคยแต่จะไม่พาไป raid นะครับผม จึงกฎของเราวันนี้ก็คือ จะไม่ติด raid เด็ดขาดครับผม นะผม ผมก็ได้ไปสรรเสริญหาโหลดมานะครับผมสำหรับคนบ้านไม่มีเน็ตนะครับผม คือโหลดได้ครับ คือโหลดแล้วก็เสียบใส่ไปได้มาติดตั้งที่บ้านเล่นได้ครับผม โอเค เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย โอเค อันนี้เราอยู่ในห้องของเรานะครับผม แหม งั้นเราก็ต้องเดินไปตามห้อง โอเค กราฟิกกากก็ต้องแหลกด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ไหน อันนี้ห้องของใครเนี่ย โอเค โอ้มีโน้ตบุ๊กด้วย โอ้แม่งมีวิดีโอ โอ้โห แม่ หิวข้าว จะว่าไปเรามีคู่รักของเราอยู่ด้วยนะผม โอ้โหแหลก โอเคคู่รักของเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โอ้โหแสบตา โอเคห้องอาหารอันนี้ คือผมเล่นไปแล้วนะครับผม ภารกิจวันนี้เราคือ ต้องไปหาน้องสาวนะครับผมต้องไป ดูเขา นั่นมันอะไรนะ เดี๋ยว สบู่ นั่งตัก รูปน้อยลูก อรุณสวัสดิ์ลูก ไม่ใช่ลูกอะ โอเค ไม่มีไรไม่มีไร นั่งขึ้นหน่อยนะครับ รออาหารเช้า ทำเสร็จยังลูก <laughs> ทำเสร็จยังเราก็เลยเรียกผู้หญิงคนนี้ว่า ชื่ออะไรเดีย ต้องเป็นชื่อญี่ปุ่นซะหน่อยนะครับผม ชื่อว่าเสื้อกระชากวิญญาณคุย ต้องตั้งชื่อว่า ผมนี่กำลังคิดอยู่นะครับผมคิด <laughs> เอาเมาส์ชี้ต้นไม้ดีไหมว่าชื่อต้นไม้ ไม้กาโตะ ไม้กาโตะจัง ไม้กาโตะจังเนี่ย ตั้งชื่อให้แนวมาก ไม้ กา ไม้กา ไม้กาโตะจังโตะนี่ไงก็โต๊ะ ทำเสร็จยังพี่หิว โอเค ผม พี่ขอกอดหน่อยนะลูก
抱き
โอ้กอด
ぎゅーって抱きつきたかったんだ。ダメかな。ぎゅーってすると幸せな気持ちになるんだ。
กอด กอดไม่เก่งกว่าพี่เลยเนี่ย แม่
<laughs>
เดี๋ยวทำ ตุ๊บอะไร ตุ๊บอะไร ฮะเอานั่งกับพี่เหรอ เอานั่งกับพี่เหรอ พี่นั่งเลย
裸エプロンとかって
อ้าว
やっぱりいただきます。
โอ้ยกินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว <laughs> กูกินด้วย เดี๋ยวผิดพี่จะนั่ง ดูเขานั่งกินนะครับผม นี่มันรสอะไรมันเนี่ย ข้าวราดแกงอุ้ย เห็นแล้วอยากกิน เห็น <laughs> แล้วอยากกินนั่นนะ งง ไม่กาโตจังกินเสร็จยังลูก ดูเขาโอ้ งบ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  ดูมันอ้าปากไหมเนี่ย ดู กินแล้วยิ้มไปด้วยงบงบงบ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปพาทัวร์ก่อน พาทัวร์ที่บ้านเราก่อนแล้วก็ค่อยไปข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวให้น้องสาวเรากินข้าวอยู่ตรงนี้แหละ อันดับแรกมาถึงห้องนี้เลย ห้องโถส้วม โอเค ห้องโถส้วม กดขี้ <laughs> โหแม่งมี ไอ้ด้วยเดี๋ยวผมขอ เฮ้ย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  นั่งขี้อยู่นั่นแหละมึงอะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ ขี้เสร็จยังพี่ โอเคขอตัดใส่เสื้อไปเลย โอเคเมื่อกี้ เห็นไปเต็มๆเลยนะผม เมื่อกี้เห็นไปเต็มๆ น้องสาวทำอะไรอีกนะ มายาโตจังทำอะไรอยู่ยังกินข้าวอยู่ ไปทัวร์ต่อครับทัวร์ต่ออันที่เราไปข้างอันนั้นก็คือห้องน้องสาวเรา โอ้โห แม่งไอ้มึงจะขึ้นอะไรนักหนาเนี่ย อันนี้มีท่อน้ำอันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำโอ้โหแช่ออนเซ็นละเดียว โอ้ แช่ออนเซ็น เราจะต้องนั่งรอให้มันนั่ง แม่งไม่ถอดเสื้อผ้าด้วยโอ้โหแช่ได้ยังไงครับพี่ นี่ แล้วดูหน้าของพี่แกครับผม ดูแบบ เหมือนไร้อารมณ์ เหมือนไร้อารมณ์มาก พอเห็นน้องสาวตัวเองนี่ โอ้โหอยู่ เอา เดี๋ยว น้องสาวเราไปไหนอะ เอา แป๊บแป๊บนี่น้องสาวไปแล้ว หรือว่าไปเรียนวะ ตรงนี้ห้องนี้ไม่มีก็แสดงว่าเขาไปเรียนครับ ไป น้องสาว ก็จะไปไหนได้ เดี๋ยวไปพายสายตาแน่แต่ผมไปหาน้องสาวก่อน น้องสาวเราอยู่ไหนวะ ใช้เมาส์เล่นนะครับผมใช้เมาส์เล่น ไม่ต้อง A W E ครับผม โอเคไป โอ้แม่งก็ทำได้สมจริงเลยนะ น้องสาวอยู่ไหนล่ะ น้องสาวอยู่ไหน ครับ มายาโต ไอ เข้าใจไหมเข้าไม่ได้ ขี้งกจังวะ โอ้มีสนามบอลด้วยสนามบอลก็สั้นเกิน จะตามหาน้องสาว เข้าป่า ไม่มีน้องสาวตูอยู่ไม่ได้ น้องสาวอยู่ไหนล่ะ เอ๊ะน้องสาวเราไปไหนวะ น้องสาว อุ๊ย ใครวะเนี่ย สวัสดีครับ
ここの敷地、せっかくですので、お参りでもどうですか？
อันนี้เนี่ยชุด โอ้โห งั้นจูงมือไปแล้วกัน จูงมือพาไปเล่นนะน้อง <laughs> พี่ขอจูงมือน้องไปหาเล่นนะแล้วพี่จะพาน้อง วางตรงนี้ ก็ บ๊ายบาย ทางนี้ต้องไปทางนี้ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนดิ โอเค ทางนี้กลับทางบ้านเราหรือเปล่าวะ น้องสาวอยู่ไหน พี่ตามหาน้องแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ยบ้านคนรวยนี่หว่า บ้านคนรวยเหรอหมกแม่ง น้องสาวต้องอยู่ในนี้แน่นอนอะ โอ้โห ใหญ่โต มโหฬาร ตรงนี้มีใครไหม ไม่มีอุ้ยแหลกแหลกแหลกฟิกกราฟิกกราฟิก กราฟิกแหลกกราฟิกแหลกครับขอโทษครับ กราฟิกแหลกขอโทษ โอ้โหโอ้โหกราฟิก มึงนี่ลดรัวๆเลยนะ ตรงนี้ มีห้องไหมมีห้องอยู่3ห้อง โอ้ นางแบบ <laughs> ลุกลุกลุกตามหาน้องสาวตามหาภารกิจต้อง จะพาน้องสาวพาทัวร์ซะหน่อย ไงต้องตามหาน้องสาวตูอีกโอ้ย งามว้าว ไม่มีปลาด้วยเหรอ โอ้ปลา นี่จับมากินได้ไหมเนี่ย คนจะไม่ได้ น้องสาวอยู่ไหน ที่ตามหาน้องเลยเนี่ย ห้องสุดท้าย Loading โอ้ โหนี่ใช่มันแช่ออนเซ็นเลยนี่หว่า ไปก็ได้ไม่มายุ่งก็ได้ ยุ่งบ้านคนรวยมันอยู่ไม่ได้ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น เกมอะไรนะครับผมแนะนำได้เลยนะครับผม แต่ ผมต้องแคสเกมอะไรเกมหนึ่งเสร็จก่อน ครับผม อันนี้ไปไม่ได้ช่างแม่ง จำได้ว่ามีทางอยู่4ทาง ลองไปแล้วเหลืออีก3ทาง ทัวร์อย่างเดียว ตามหาน้องสาวอย่างเดียวตอนนี้ มีอยู่2ห้องมา ลองหน่อยก็ไม่เสียหายอะไร เดี๋ยวบอกเลยว่า ตามหาน้องสาวเราต้องเงียบๆครับ ตรงนี้ห้องนี้ ห้องไหนไปมั่งวะห้องสุดท้ายนู่น ไปผิดห้อง เฮ้ย โอ้โหแม่ง ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนี้ห้องข้างๆอันนี้ไม่ใช่ทางออกแน่นอน ห้องนอนคู่ โอเค ไปก็แย่ ทางออกอยู่ทางนี้ ไป โอเคไปแล้ว1ห้อง เหลืออีก2ห้องสิไม่ใช่3ห้อง โอ้ น้องสาว น้องสาวพี่อยู่ไหนลูก พี่ตามหาน้องแทบพี่แต่ท้อแล้วเนี่ย ห้องสมุดไม่มีใครเลย บ้านนี้มึงเอาไว้ ทำอะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้ห้องต่อไปใช่ปะ จำห้องอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เอา อ๋อช่างเถอะ ห้องนี้ไปยัง ห้องต้องติดประตูทั้งสองด้าน แล้วก็ห้องเหมือนเดิม ในห้องอีกห้อง ตรงนี้ โอเค ก็เหมือนเดิม สรุปว่าหมดแล้ว ไปตามหาน้องสาวเราต่อ น้องสาวไม่ได้อยู่โรงเรียนแน่นอนครับผมมั่นใจ คือมันจะขึ้นเตือนแน่นอนน่ะ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยมีใครอยู่ด้วยอุ้ยอุ้ยมัน เดี๋ยว โอ้ยใครนี่ไผ่นี่
気持ちいいね。
โอ้ พี่มัน พี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะ นั่งกับพี่เลยนุก อะไร พี่จะพาไปเล่นสวนสนุก มา เล่นน้ำด้วยมั้ยเนี่ย โอเค โอ้โหแม่ง มีแต่อันหน้าเล่นทางนั้นเลย โอ้โห เดี๋ยว แม่งดูเสียงแม่งหัวขี้มันเจ๊ ขึ้นไม่ได้โอเค แล้วแม่งเวลาจับมือนี่ โอ้โหแม่งโอ้โห โอ้โห พี่พาทัวร์นะน้อง ทัวร์เสร็จแล้ว เราจากกันที่นี่แหละ <laughs> ไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตามหาน้องสาวตามหาน้องสาวอย่ามัว โอเคสถานีต่อไปอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่มีคนเลยเหรอ มุด
今度のんびり銭湯にでも入ろうかな。
ครับ ไปแล้วครับ ทางนี้ ตรง วันนี้ผมพาทัวร์อย่างเดียวนะเนี่ย เฮ้ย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 เจอน้องสาวแล้ว เอ้า What น้องสาว เอ้า น้องสาวนี่จะไปไหนเนี่ย ต้องตามครับต้องตาม ชับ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 วิ่งดิครับ โอ้โหโอ้โหต้องวิ่ง กูอยู่ใคร ขอโทษครับ น้องสาวเราจะพาน้องสาวเราจะไปไหนเนี่ย เราก็ตามติดชีวิตน้องสาวแล้วครับ ไม่โตจะพาพี่ไปไหนเนี่ย แอบ โอเคเดินย่องเดินย่องเดินย่องเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ต้องให้น้องสาวเราไปก่อนนะครับผม โอเค เดินเดินช้าๆนี่แหละดีสุด แล้วตูก็เสือกมันอยู่อันนี้ด้วย พี่ไม่ได้ขอโทษครับ โอ้น้องสาวเรา จะเดินไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้แม่ง พักแป๊บหนึ่ง อ้าว พักพอแล้วไปแล้ว น้องสาวเราพี่ด้วยดิ โอ้ย มี น้องสาวเราไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวบอกนะว่า บ้านแวะเข้าบ้านเนี่ย จะเปล่าว่าไม่แน่นอน โอ๊ยโทษโทษ น้องสาว ปล่อย เดี๋ยวผมขอเดินตามน้องสาวแป๊บนึง โอเคมา เราต้องเดินตามน้องสาวไปครับอย่างช้าๆช้าๆตุ๊ก แล้วโอ๊ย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  น้องสาวไปไหนอ่ะ เอา แหลก น้องสาวจะไปไหนน้องสาวน้องพี่ เช็ด น้องจะไปไหนเนี่ย ไปเล่นของเล่นเหรอน้อง โอ้โหโตป่านนี้แล้ว แหลกด้วยโอ้โหกราฟิก ขอร้องนะครับโอ้โหไม่ได้มาเล่น แค่มาเดินใช่ไหม พูดสรุปเลยว่าแค่มาเดินใช่ไหม แล้วตูก็เดินแล้วก็แล้ว เอาน้องสาว เอา แล้วน้องสาวเราก็จะเดินจากไป แล้ว เด็กจริงๆ โอ้โหแหลกด้วย กราฟิกนี้แรกแรก ตามไปตามน้องสาวเราไป จะไปไหนอีกล่ะ ทักทายเพื่อนใช่ไหม อ้าว นั่งพักพี่ก็พักด้วยอ่ะ แอบตามมาตั้งนาน เหมือนคู่รักกันมากเลย ถ่ายรูปกันมั้ง3 2 1ยิ้มครับ เอา เดี๋ยวใหม่ดิ ไม่ถ่ายไม่ได้หรือว่าคลิกวะ3 2 1โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูป3 2 1โอ้ยพระเอกมึงยิ้มสักหน่อยก็ยังดีครับ โอเค มาพี่จะพากลับบ้านละ
手をつなぐのっていいね。
โอเคมาพักพอแล้วลูก ห้องน้ำอุ้ย ไอจะ ยังไม่ถึงเวลาลูกยังไม่ถึงเวลาครับ ยังไม่ถึงเวลานะ กลับบ้านได้แล้ว พี่จะพากลับบ้านเอง โอ้แหลกโอ้โหแหลก แหลกโอ้โหแหลกกราฟิกแหลกแหลกแหลก
たまにでもいいからこういうデートをしてほしいな。
ไปกินบุฟเฟ่กันก่อนปะ พี่หิว ตรงนี้ นี่ไง ไปกินร้านกาแฟสักนิดนึง จะมีลูกค้ามาร้านไหมเนี่ย โอเคมานั่งสักหน่อยแล้วกัน โอเค ไง โอเค นั่งรอกินชาสักแป๊บหนึ่งพากลับบ้าน <laughs> พากลับบ้านแล้ว พากลับบ้านโอเคจับปรับกล้อง นี่ปรับแค่นี้พอ โอเคไป โอเคพี่ต้องพา
やっぱり一人より二人の方が私は好きかな。
ตรงนี้โอเค ไม่มีรถสักคันเลยตอนนี้ มาพี่จะพากลับบ้านมา เอาจับพี่ทันดิ แหม โอเค ถึงบ้านแล้ว บ้านแสนสุขตอนนี้เราอยู่ไหนบ้านโดน่า
やっぱり一人より二人の方が私は好きかな。
ถึงบ้านแล้ว มาแล้วมา เฮ้ยน้อง เอา ใช่ไหม เดี๋ยว เอา นี่จะไม่ไป เอาไปไหนอีกเดี๋ยวจะพานอนด้วย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหมันยังไม่ กอดหน่อย กอด
びっくりした。
โอเค
えい。 <laughs>
มา
一緒に歩いてくれる人っていないから楽しい。
พี่จะพานอนแล้ว น้องเด็กแล้ว มา โอเค loading โหลดทุกครั้งทุกที่ทุกเวลา เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ โอเคมานอนในห้องพี่นะ เดี๋ยวห้องพี่อยู่ไหนวะ ห้องพี่ต้องอยู่นี่
これから出かけようかな。
มานอนด้วยกัน แม่
おやすみなさい。
โอ้โหหลับด้วยกันด้วย แบบนี้ 3 2 1 ถ่ายรูปชัดเจน นะเราต้องถ่ายแบบสวีทกิ้วๆนิดนึง กล้อง แต่ตรงนี้ก็แชร์เรียบร้อย โอเคครับผมขอตัดคลิปเกม 3DG ดีเลย์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจุ๊บ